เอาละค่ะ เรามาเจาะลึกฉากต่อสู้สำคัญฉากนี้กันนะคะ คือสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย หวังหวี่เพิ่งใช้ยาปลุกประสาทไป
ครับผมยาที่แบบว่าเพิ่มพลังเพิ่มความเร็ว 300%เลยนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันอยู่ได้แค่50 วินาที แล้วก็ต้องเสีย HP ไปเรื่อย ๆ ด้วย
ครับ แล้วที่แย่คือบอสฮาร์วาร์ดบอส Elite Level 25 เนี่ย ดันไปกินยาแบบเดียวกันมาอีก
กลายเป็นว่า 2 คนพลังคูณ 3 เท่ากันเลย แล้วแบบนี้จะสู้กันยังไงล่ะคะ
คือจริง ๆ ภารกิจเนี้ยมันก็ยากกว่าระดับผู้เล่นทั่วไปอยู่แล้วนะครับ พอเจอบอสมี buff เหมือนกันนี่เรียกว่าหินสุด
แล้วเหมือนบอสตัวนี้มันฉลาดด้วยใช่ไหมคะ ไม่ได้จะตีแต่คนที่เข้ามาโจมตีอย่างเดียว
ๆ ใช่ครับ เป็นบอสโหมด manual คือมันคิดได้ เป้าหมายหลักมันเลยเล็งไปที่ตัวละครสนับสนุนที่อ่อนแอกว่า ก็คือหลี่เซียที่เป็น cleric
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่หวังหวี่ต้องตัดสินใจเสี่ยงมากๆเลย
ครับ เพราะถ้าหลี่เสียโดนเก็บเนี่ยคือภารกิจล่มทันที
เขาก็เลยต้องเข้าไปขวางฮาเวิร์ดไว้เพื่อซื้อเวลาให้หลี่เซียหนีไปก่อน
ถูกต้องครับ จังหวะที่ฮาร์วาร์ดพุ่งหาหลี่เสวยเนี่ย หวังหวี่ก็พุ่งเข้าไปสกัดพอดี
แต่ที่น่าสนใจคือวิธีที่เขาใช้สกัดนี่สิคะ ไม่ใช่แบบเอาแรงเข้าปะทะตรงๆ
ใช่เลยครับ อันเนี้ยเหนือความคาดหมายมาก เขาใช้หลักการของไทเก็กเข้าจับแขนฮาร์วาร์ดไว้
ไทเก็ก ใช้ไทเก็กจับคนที่แข็งแกร่งกว่า เร็วกว่า 3 เท่าเนี่ยนะคะ
ครับผมใช้เทคนิคที่มันดูอ่อนหยุ่น แต่ว่าเหนียวแน่นมากทำให้ฮาร์วาร์ดที่ตัวติดกับมือหวังหวีเนี่ย ขยับก็ไม่ได้ออกแรงก็ไม่ได้เลย เหมือนโดนพันธนาการไว้
โห ทั้งที่หวังหวี่ก็รู้แค่พื้นฐาน แล้วฮาร์วาร์ดก็เป็นตัวละครฝรั่ง ไม่น่าจะรู้จักกังฟูอะไรพวกนี้เลย
ก็ตรงเนี้ยแหละครับที่น่าทึ่ง หลักการที่ว่าใช้ความอ่อนสู้ความแข็ง ยืมแรงสู้แรง แม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่มันก็ได้ผล
แต่มันก็มีข้อจำกัดอยู่ใช่ไหมคะ อย่างเช่น เขายังสวนกลับไม่ได้ทันที
ถูกต้องครับ ตามหลักการยืมแรงของไทเก็ก คือฮาร์วาร์ดยังไม่ได้โจมตีหวังหวีโดยตรง หวังหวีก็เลยยังสวนไม่ได้
อ๋อ ต้องรอให้คู่ต่อสู้โจมตีมาก่อน ถึงจะยืมแรงเขาได้
มือเมื่อไหร่เนี่ยฮาร์วาร์ดอาจจะหลุดแล้วพุ่งไปหาหลี่เซียอีก ก็เลยต้องตรึงสถานการณ์นี้ไว้ให้นานที่สุด
สถานการณ์ยิ่งกดดันเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เพราะเหมือนลีเซียตอนนั้นตกใจจนหยุดวิ่งไปแป๊บหนึ่งด้วย
ใช่ครับ แล้วเวลา 50 วินาทีของยาเขาก็กำลังจะหมดลงเรื่อย
แถมการต้องคุมฮาเวิร์ดที่พลังเยอะขนาดนั้นด้วยไทเก๊ก หวังหวีเองก็คงเหนื่อยน่าดู
ๆ เหนื่อยมากครับ เริ่มเห็นอาการล้าแล้วเหมือนกัน เป็นช่วงที่แบบบีบหัวใจจริง
แต่สุดท้ายหลี่เซียก็วิ่งหนีพ้นสายตาไปได้ทันใช่ไหมคะ
ๆ ครับผม โชคดีมาก หนีพ้นไปได้พอดี จังหวะนั้นก็เป็นจังหวะเดียวกับที่ยาของหวังหวีหมดฤทธิ์พอดีเป๊ะ
คราวนี้ฮาเวิร์ดหลุดแล้วสิคะ
หลุดเลยครับ แล้วก็โกรธจัดเลย เปลี่ยนเป้าหมายมาที่หวังหวีเต็มตัว
เริ่มเปิดฉากด้วยการขว้างหลอดทดลองใส่หน้าเลย
ครับ แต่เหมือนหวังหวีจะรอจังหวะนี้อยู่แล้ว หลบได้แบบสบาย
แล้วก็ถึงตาหวังหวีเอาคืนบ้างแล้วสินะคะ
ๆ ใช่ครับ ใช้จังหวะที่ฮาเวิร์ดชะงักหลังขว้างของนั่นแหละ เปิดฉาก combo ชุดใหญ่เลย
การโจมตีชุดนี้ดูน่าสนใจมากเลยค่ะ เหมือนไม่ใช่แค่กด skill รัว
ครับ มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมาก คือใช้ skill ในเกมอย่าง Ghost เพื่อพุ่งเข้าประชิดตัวก่อน แล้วตามด้วยทักษะการต่อสู้ระยะประชิดจริง ๆ แบบต่อเนื่องเลย
ๆ มีท่าอะไรบ้างนะคะตอนนั้น
โอ้โห มีทั้ง collapsing fist เตะข้าง single palm cut throat sun punch elbow strike cross hand แล้วก็ uppercut โจมตีจุดตายจุดอ่อนต่างๆ แบบไม่ให้พักเลย
เป็นการผสมผสานการต่อสู้สองแบบที่แบบว่าลื่นไหลมากๆเลย
ครับทำให้ HP ของ Howard ลดฮวบฮาบเลย จนถึงจุดที่ Howard ต้องใช้ท่า Super Armor ออกมา
ถ้าเกราะเทพในตำนานกะจะยืนรับ damage ใช่นะคะ
ประมาณนั้นครับกะจะใช้ความถึกเข้าสู้ แต่หวังอื้ออ่านทางออกอีกแล้ว
ทำยังไงคะ
ใช้ Knee Strike ครับท่าเข่ากระแทก ซึ่งมันมีคุณสมบัติพิเศษคือ Forceful Grab
อ๋อ ที่มันสามารถทำลาย super armor ได้โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือไม่ใช่แค่ตีแรง แต่เลือกใช้ skill ได้ถูกจังหวะถูกสถานการณ์มาก ๆ แสดงว่าเข้าใจกลไกเกมลึกซึ้งจริง
เพราะเกราะแตกก็เหมือนไม่มีอะไรหยุดหวังอวีได้แล้วสิคะ
ๆ ถูกต้องครับ ก็โดนโจมตีชุดใหญ่อีกระลอกจน HP หมดเกลี้ยงไปเลย
และยังไม่พอยังปิดท้ายด้วย Thunderstorm ตอนที่ร่างฮาเวิร์ดยังไม่ทันหายด้วย
ครับผม เป็นการย้ำชัยชนะแบบเด็ดขาดจริง ๆ ก็ตรงกับที่หวังอาวิกคิดในใจตอนนั้นเลยนะครับว่า
ว่าอะไรนะคะ
การหยุดไม่ให้แกหนีมันยาก แต่การฆ่าแกมันง่ายนิดเดียว
โห เด็ดขาดจริง ๆ ค่ะ
ครับผม ซึ่งฉากนี้มันก็ทิ้งประเด็นให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะครับ เรื่องการเอาศิลปะการต่อสู้จริง ๆ อย่างไทเก๊กเนี่ยมาปรับใช้กับระบบกลไกของเกม
อ่าใช่ค่ะ มันดูน่าสนใจมาก การรับมือกับ AI ที่มันคิดได้ซับซ้อนเหมือนคน ด้วยวิธีที่ไม่ใช่แค่การกดปุ่มตาม pattern
ครับ มันอาจจะแสดงให้เห็นถึงมิติใหม่ๆของการเล่นเกม ที่ต้องใช้ทั้งความเข้าใจระบบ แล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวในการประยุกต์ใช้จริง ๆ หรืออาจจะสะท้อนถึงความท้าทายในอนาคตก็ได้นะครับ เวลาเราต้องเจอคู่ต่อสู้ที่เก่งเหมือนคนจริง ๆ ในโลกเสมือนแบบนี้